กรี๊ดบ้านแตกไปเลยค่ะคุณผู้ชม คุณลลิสาค่ะเธอมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวเลยนะคะ นึกว่าจะมาช่วงเช้าของวันจันทร์ค่ะ แต่ปรากฏว่านะคะมาตอนประมาณ4ทุ่มกว่าเมื่อกี้นี่เองค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะก็นึกว่าเป็นภาพ fan edit ค่ะ ต้องพุ่งตรงไปที่ YG Official ก่อนนะคะอ่ะก็จริงซะด้วยค่ะคำว่า coming soon poster กำลังจะมาแล้วนะคะแหมดีใจน้ำตาแทบไหลเลยนะคะโซโล่ของน้องลิซ่าที่เรารอคอยค่ะ ก็กำลังจะมาแล้วจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าภาพมันจะเบลอๆนะ แต่ก็ติสมากๆค่ะ เห็นนะคะมีการมัดมือน้องลิซ่าตรงนี้ด้วยนะคะ เอ๊ะ นี่ YG จะสื่อถึงอะไรนะ ใจนี่เต้นตึกตักเลยนะคะ ชอบจังเลยค่ะ รองเท้าส้นสูงของเธอนะคะ เป็นส้นสูงปลายแหลมซะด้วยนะคะ รอค่ะลิซ่าลุคนี้เนี่ยจะมาเป็นยังไงนะตัวอย่างโปสเตอร์นะคะออกมาแล้วนะคะ แต่ทาง YG ค่ะบอกว่าอันนี้แค่แบบว่าน้ำจิ้มนะ เพราะว่าของจริงเนี่ยยังไม่มานะคะ ยังไงก็รอนะ เพราะว่า coming soon ค่ะจะมาในเร็วๆนี้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าคืนนี้เนี่ยแอดจะนอนหลับหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีหนึ่งสาวค่ะที่นอนไม่หลับแล้วก็พุ่งตรงนะคะมาช่วยลิซ่าโปรโมทเป็นคนแรกเลยนะคะ นั่นก็คือสาวโรเซ่นั่นเองค่ะเนี่ยค่ะเธอไปเอาไปอัปเดตนะคะใน IG Story ด้วยนะคะ เรียกว่า support กันเสมอเลยเนาะ ไหนใครนะคะที่ยังไม่หลับไม่นอนค่ะ ก็ลงมาหวีนะคะ มาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะในเทรนด์ทวิตเตอร์โลกนะคะคำว่า Artist Lalisa ค่ะ ก็ขึ้นติดเทรนด์นะคะ เป็นอันดับ1ไปแล้วด้วยนะคะแอดก็เอามาอัปเดตค่ะ เอามาให้หวีกันนะคะโซโล่ของน้องลิซ่าค่ะกำลังจะมาแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า